ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดครับล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ออกประกาศราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อคุ้มครองเกษตรกรเรียบร้อยแล้วครับโดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการลงนามออกประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศเพื่อเป็นหลักประกันราคาผลผลิตนะครับของเกษตรกรเพื่อป้องกันการกดราคาแล้วก็สร้างความชัดเจนแก่ผู้ประกอบการครับ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้าเลยครับก็กำหนดรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สดนะครับความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ชัยภูมิ พิจิตร แล้วก็อุทัยธานีนะครับกิโลกรัมละ เจ็ดบาทห้าสตางค์ส่วนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แห้งนะครับความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยณหน้าโรงงานอาหารสัตว์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลราคากิโลกรัมละ เก้าบาทแปดสิบสตางค์ครับจังหวัดอื่นให้เป็นไปตามระยะทางแล้วก็ค่าขนส่งก็เน้นย้ำผู้รวบรวมแล้วก็โรงงานอาหารสัตว์ทุกแห่งต้องปฏิบัติตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์อย่างเคร่งครัดนะครับต้องแสดงราคารับซื้อแล้วก็อัตราการหักลดความชื้นณจุดรับอย่างชัดเจนด้วยหากฝ่าฝืนและหยุดรับซื้อจำกัดคิวหรือปิดโรงงานโดยไม่มีเหตุสมควรเนี่ยจะมีโทษสูงสุดถึงจำคุกเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับกระทรวงพาณิชย์จะติดตามแล้วก็กำกับดูแลอย่างเข้มงวดเพื่อให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามกติกาแล้วก็เกิดความเป็นธรรมต่อเกษตรกรอย่างแน่นอนครับ